สวัสดีครับ วันนี้ก็มาบอกว่าผมเนี่ยเล่นเมาส์ธรรมดานะครับผมไม่ใช้ macro เลย แต่คือเกมเนี่ย macro ก็มันก็ไม่รู้ว่าจะใช้ไปทำไมเนาะเพราะว่า มันก็ไม่ได้มีแบบยิงสับยิงสับใช่ปะล่ะคือ macro เนี่ยก็คือมันจะยิงสับ แบบคือเราเนี่ยจะต้องยิงสับปืนอะแบบยิงนัดนึงแล้วเปลี่ยนปืนเป็นอันนึงแต่ของผมไม่ยิงงั้นไงผมยิงแบบคลิกซูมแบบเล่นปืนเดียวอ่ะ ก็คือเนี่ย ก็เห็นคนมาคอมเมนต์เดียวว่าผมกากครับเพราะ บอกเขาบอกว่าผมกากผม macro ครับผมกากเขาบอกเงี้ย ก็เลยมารีวิวให้ดูเลยจะได้แบบรีวิวคอมไปด้วย อันนี้ก็คือ นี่ครับเมาส์ของผมนี่แหละ ตัวนี้เลย250ประมาณ4ปีแล้วตัวเนี้ย เนี่ยแบบมันเริ่มลูกกิ้งพังแล้ว ก็เลยกะว่าจะเปลี่ยนเมาส์ใหม่อยู่ แล้วก็ มาดูหูฟังแล้วกัน หูฟังก็ใช้ของ Razer นะครับนี่ครับ แต่คือที่ผมไม่ใส่ไมค์ คือผมเนี่ยผมมีไมค์แยกนะครับเพราะว่าไมค์ตัวเนี้ยมันจะแบบเสียงมัน แตกๆอ่ะ มันเสียงไม่เพราะอะครับ ผมเนี่ยเสียงตัวเนี้ยมันไม่เพราะผมเลยซื้อไมค์แยกมาต่างหากนะครับ นี่ครับไมค์แยกของผม เนี่ยมีขาตั้ง ตอนเล่นเกะกะไหมนิดนึงนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดก็ เป็นของ Razer เหมือนกัน ที่รองเมาส์ของ Razer เหมือนกันแต่เมาส์ครับ มีเมาส์อย่างเดียวที่ไม่ใช่นะครับแต่เมาส์ก็กะว่าจะเปลี่ยนเป็นของ Razer เหมือนกันแหละ ต่อไปก็เคสคอมนะครับดู ครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนของห้องของผม ห้องผมแบบคร่าวๆนะครับ มันจะมีอีกห้องนึงนะครับแต่ผมขี้เกียจดูครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม